สวัสดีค่ะ พบกับช่วงดวงประจำเดือนมกราคมนะคะ ราศีที่พี่หมอจะมาพูดวันนี้คือราศีมังกรนั่นเอง พี่หมอจะเปิดไพ่ให้ดูแบบละเอียดเลยนะว่าชาวราศีมังกรในเดือนมกราคมจะเจอเรื่องอะไรบ้างนะคะ สามารถดูได้ทั้งแบบไทย สากล ลัคนา ดูได้หมดเลยนะ เอาที่แบบมันตรงกับเรื่องราวของเราเป็นหลักนะคะ ถ้ามันไม่ตรงอาจจะต้องขยับไปดูราศีข้างเคียงนะคะ เรามาดูกันดีกว่าชาวมังกร ในเดือนมกราคมจะเจอกับอะไรบ้างนะ โอเค ไพ่หลักประจำเดือนนี้นะคะ ได้ไพ่2เหรียญ 2เหรียญเนี่ยมันพูดถึงเรื่องหนึ่งเลยนะ การตัดสินใจ 2เลยคือความลังเล ความไม่แน่นอน มีความเป็นไปได้ค่ะว่าชาวราศีมังกรในเดือนนี้นะ จะมีความลังเลเป็นพิเศษค่ะ ไอ้นั่นก็เลือกไม่ได้ ไอ้นี่ก็เลือกไม่ได้ อันนั้นก็ดี อันนู้นก็ดี อะไรก็ดีไปหมดนะ มันก็เลยมีความรู้สึกแบบว่า เฮ้ย ตัดสินใจไม่ได้เลยอะ หรือจริงๆบางเรื่องอะค่ะ มันไม่มีทางไหนดีทั้งคู่อะ เราก็ไม่รู้จะเลือกอะไร หรือบางทีอะใจเราอะอยากเลือกอันนี้แหละ แต่ว่า เขาเรียกว่าภายนอกอะค่ะ อาจจะบีบบังคับให้เราเลือกอีกแบบนึง มันก็เลยมีความตัดสินใจไม่ได้ค่อนข้างเยอะ เดือนนี้เป็นเดือนที่จะโลเลเป็นพิเศษนะคะ ใครที่มีเพื่อนเป็นชาวราศีมังกร ต้องเข้าใจเพื่อนด้วยนะว่าแบบบางทีถามแล้วเขาตอบไม่ได้หรือเขาลังเล อย่าไปโกรธเขานะ เพราะเดือนนี้เขามีความโลเลเป็นพิเศษจริงๆค่ะ แต่จริงๆมันมีข้อดีนะ 2เหรียญ อย่างน้อยในเดือนนี้ชาวราศีมังกรก็จะมีความรอบคอบเป็นพิเศษ เราจะรู้สึกว่าเราคิดเยอะ ดังนั้นการตัดสินใจก็จะไม่ค่อยพลาดเท่าไหร่นะคะ อันนี้นะ ไพ่ขยายประจำเดือนค่ะ ได้ไพ่ อุ๊ย ลืมบอก ไพ่2เหรียญเนี่ยเป็นไพ่ของชาวธาตุดิน ดังนั้นราศีที่จะมีอิทธิพลมากที่สุดนะคะ มีอิทธิพลมากๆเลยในเดือนมกรากับชาวราศีมังกรเนี่ย ก็คือมังกร พฤษภ แล้วก็ราศีกันนะคะ 3 ราศีนี้จะมีอิทธิพลกับชาวมังกรมากๆเลย ไพ่ขยายเรื่องทั่วไปค่ะ ได้ไพ่10ถ้วย ได้ไพ่3ดาบ โอเค แล้วก็ได้ไพ่4ไม้ ไพ่ครอบครัวขึ้นหนักมาก พี่หมอมีความรู้สึกว่า ชาวมังกรในเดือนนี้นะ จะมีเรื่องราวที่เกี่ยวกับครอบครัวค่ะ ในเรื่องที่แง่ร้ายที่สุดนะ ชาวมังกรบางคนอาจจะมีปากมีเสียงกับครอบครัว หรือครอบครัวอาจจะยื่นคำขาด หรือ มีข้อเสนอบางอย่าง หรือมีข้อตกลงบางอย่างเข้ามาค่ะ ทำให้ชาวมังกรลังเล แบบเหมือนตัดสินใจไม่ได้ว่าแบบควรจะเลือกอะไรดี ระหว่างความคิดเรากับความคิดที่บ้านนะ อันนี้มีเกณฑ์เป็นไปได้นะคะ เอาจริงๆไพ่ขึ้นว่า ส่วนใหญ่อะปัญหาที่ลังเลมันไม่ค่อยเป็นปัญหาของเราหรอกมันเป็นปัญหาของคนรอบตัวมากกว่าค่ะที่แบบยื่นเข้ามาแล้วเราต้องเป็นคนตัดสินใจเพราะว่ามันกลายเป็นว่าสิ่งที่เขายื่นเข้ามามันคือเรื่องของเรา อะไรแบบนี้นะ มาดูเรื่องการงานค่ะ การงานเป็นยังไงกันบ้าง การงานนะคะได้ไพ่6เหรียญได้ไพ่5ถ้วยและได้ไพ่6ไม้การงานค่ะต้องแบ่งเป็น2กลุ่มเลยนะสำหรับชาวราศีมังกรกลุ่มแรกค่ะ 50% แรกนะมีเกณฑ์ค่อนข้างเยอะค่ะที่ ชาวราศีมังกรจะรู้สึกว่างานที่ทำอยู่มันไม่ก้าวหน้าแล้วหรืองานที่ทำอยู่เนี่ยมัน toxic จนเกินจะทนแล้วงานที่ทำอยู่เนี่ย มันดูไม่มีอะไรให้ไปต่อแล้ว มีความรู้สึกว่าชาวราศีมังกรบางคนอาจจะรู้สึกว่าอยากจะให้ชีวิตมีความก้าวหน้ามากกว่านี้หรือ เรารู้สึกว่าที่ทำงานเนี่ยไม่ค่อย support เราเท่าไหร่แล้วก็ มันเหนื่อยอะค่ะเรารู้สึกว่าตัวเองเป็น the แบกดังนั้นชาวราศีมังกรบางคนก็มีความลังเลค่ะว่าจะเปลี่ยนงานดีไหมในเดือนนี้นะ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งนะคะของชาวราศีมังกรพี่หมอรู้สึกว่าใครที่เป็นทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศนะจากการติดต่อสื่อสารค้าขายหรืออะไรก็ช่างแต่ต้องโยงงานกับต่างประเทศเดือนนี้ปังนะคะเดือนนี้ค่อนข้างดีประสบความสำเร็จค่อนข้างมากแต่มันเหนื่อยหน่อยนะพยายามหา partner หาผู้ช่วยไว้นะคะเพราะว่างานมันจะ load มากๆเลยในเดือนนี้นะ รวมๆการงานถือว่าจริงๆไม่ได้แย่เลยนะส่วนในเรื่องของการเรียนพี่หมอว่าเดือนนี้เราจะมีความ พูดไงดีคือบางคนจะเดินทางบ่อยค่ะอาจจะเดินทางไปสอบเดินทางไปติวเดินทางไปค่ายหรืออาจจะเดินทางไปเพื่อทำกิจกรรมอะไรสักอย่างพี่หมอรู้สึกว่าเดือนนี้ชาวราศีมังกรในวัยเรียนจะเดินทางค่อนข้างบ่อย ถามว่าไปแล้วมัน work ไหมพี่หมอรู้สึกว่าไปอ่ะ มันจะมีทั้ง 60% ที่ประสบความสำเร็จและ 40% ที่อาจจะไม่ได้ดั่งใจหวังแต่ก็จะได้ประสบการณ์ที่ดีกลับมาค่ะดังนั้นถ้าเรารู้ตัวว่าเรากำลังจะแข่งขันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยพี่ นอกจากแข่งขันเดินทางไปติวหรืออะไรก็ช่างนะที่เราต้องใช้ความคาดหวังเรามีความคาดหวังกับมันอะ พี่หมอรู้สึกว่า ให้เราทำให้มันเต็มที่นะคะจะได้ไม่เสียดายทีหลังนะถึงเราอาจจะไม่ได้แต่ว่าเราจะได้ประสบการณ์ตรงนี้แล้วก็ได้สิ่งดีๆได้ข้อคิดแนวคิดดีๆกลับมาแน่นอนนะคะ มาดูกันใครที่ยื่นงานใหม่เพราะเห็นแวบๆใช่ไหมชาวราศีมังกรบางคนอยากจะยื่นงานใหม่ งานใหม่ค่ะ จริงๆมันมีเกณฑ์ได้นะ เพราะว่าได้ไพ่เด็กไม้ ได้ไพ่6เหรียญ และได้ไพ่ควีนเหรียญ แต่พี่หมอมองว่างานใหม่ในเดือนนี้ เอาจริงๆมันแบ่งเป็น2เคส ถ้าเราไปยื่นตำแหน่ง officer ตำแหน่งที่แบบเป็นแบบ junior ตำแหน่งที่แบบว่า เหมือนเด็กใหม่อะค่ะ ตำแหน่งที่มันไม่ได้มี power มากในองค์กรอะไรอย่างเงี้ย มีเกณฑ์ค่ะที่เราไปทำเราจะไม่ถูกใจ เพราะว่า 1 มันอาจจะเงินเดือนน้อยลงไหม สวัสดิการไม่ดีไหม หรือว่าเนื้องานมันก็มีค่าเท่ากับ X ก็มีค่าอยู่แค่นั้นอะไรอย่างเงี้ย มีเกณฑ์ที่เราจะผิดหวังนะคะ ถ้ายื่นในตำแหน่งนี้ แต่ถ้าไปในตำแหน่งของหัวหน้างาน หรือตำแหน่งที่อัพขึ้นมาอีกเป็น senior ขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตำแหน่งที่เราจะเริ่มต้องบริหารคนแล้วเนี่ย พี่หมอว่ามันมีเกณฑ์ที่จะได้ไปสัมภาษณ์นะ แต่มันอาจจะมีการต่อรองผลประโยชน์กัน ซึ่งเราก็อาจจะไม่โอเค ดังนั้นเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่เราต้องยื่นสมัครงานไปสัมภาษณ์ไว้ก่อนนะคะ ถ้าได้ก็อาจจะต้องได้ไปเริ่มงานเดือนกุมภาอะไรแบบนี้ เดือนนี้เกณฑ์การโยกย้ายยังไม่มี แต่ยื่นไว้ได้นะ ต่อไปค่ะ เดือน เฮ้ย ไม่ใช่เดือน พี่หมอเพิ่งทำคลิป 12 ราศี 12 เดือนจบก็จะติดพูดนิดนึง ต่อไปค่ะ เรื่องการเงิน การเงิน อ๋อ อีกอย่างหนึ่งเรื่องการงานแถมให้นะคะ ชาวราศีมังกร ถ้าเปลี่ยนงานภายในเดือนนี้คือได้แล้วแหละ ฉันหลุดจากโชคชะตา ฉันได้งานใหม่อะไรเงี้ย มีเกณฑ์ที่งานเก่าจะดึงตัวไว้ด้วยนะคะ เหมือนแบบ เฮ้ย เธอจะออกทำไมอะไรอย่างเงี้ย ที่นี่มันก็ดีอยู่แล้วนะ อะไรแบบเนี้ย เรื่องการเงินค่ะ ได้ไพ่1ไม้ ได้ไพ่6ดาบ และได้ไพ่9ดาบ การเงินหนักหน่วงมากเลย เอาไปทำอะไรเนี่ย คือต้องบอกว่าใครที่มีแผนจะลงทุนเปิดธุรกิจหรือต้องใช้เงินก้อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการปล่อยกู้ให้ยืมหรืออะไรก็ช่างนะ เดือนนี้พักก่อนนะ อย่าเพิ่งทำนะคะ มันไม่ใช่เดือนที่ work เลยนะในเดือนนี้ เดือนนี้จริงๆมันเด่นในเรื่องของการงานมากกว่า เพราะว่าไพ่การงานขึ้นเป็นหลัก เรามีโชคในเรื่องของการงานมากกว่าการเงินนะคะ บริหารการเงินให้ดี บางคนอาจจะเสียเงินไปกับการเดินทางได้ค่ะ เช่น ต้องกลับบ้านต่างจังหวัดด่วน ต้องเดินทางด่วน หรือมีเรื่องที่ต้องใช้เงินในการเดินทางมีเกณฑ์เดินทางด่วนค่อนข้างเยอะ อาจจะหมดค่าน้ำมันหรือค่าเดินทางนะคะ ก็เมเนจรายจ่ายดีๆนะ ในเรื่องของความรัก ความรักนี่คือท็อปฮิตใช่ไหม ถ้าแบบลูกดวงส่วนใหญ่มาดูดวงกับพี่หมอก็จะเป็นความรักแหละ ไหนดูซิความรักคนโสดก่อนนะ คนโสดค่ะ คนโสดนะคะ ได้ไพ่ สี่ไม้โอ้ได้ไพ่สองเหรียญและได้ไพ่ แปดไม้คนโสด พี่หมอต้องพูดก่อน คนโสดในที่นี้นะ มีเกณฑ์ค่ะหนึ่งเลย คนเก่ากลับมา แต่คนเก่านี่มันพิเศษหน่อยนะ คนเก่าคนนี้ เขาอาจจะเคยคบกับเรา เคยแต่งงานกับเรา เคยมั่นกับเรา เคยใช้ชีวิตอยู่กินด้วยกันเหมือนแต่งงานกันแล้วอะค่ะ แต่ก็เลิกกันไป เขามีเกณฑ์วนกลับมาอีกรอบนะคะ เขาจะกลับมาขอโอกาสอีกครั้ง แต่จริงๆ พี่หมออยากให้เช็คคนนี้ให้ดี เพราะเข้ามาในเรื่องของสองเหรียญสองเหรียญมันคือผลประโยชน์ บางครั้งเขาเข้ามาเพราะเขาคิดว่ามีเราอะชีวิตเราดีขึ้น มีเราแล้วเขาไม่ลำบากก็ได้นะ เขาอาจจะไม่ได้มาเพราะว่าเขารักเรานะคะ บางคนมาในเรื่องของ เรื่อง 18 บวก เรื่องทางเพศได้ด้วยนะ จงระวังนะคะ ถ้าเจอคนเก่ากลับมานะ ในเดือนนี้ บางคนพีคสุดคือเขามาดักเซอร์ไพรส์หน้าบ้านเลยนะ หรือหน้าที่ทำงาน ระวังให้ดีนะคะ คนนี้เขาแบบดูมีความตั้งใจอยากจะกลับมานะเนี่ย ต่อไปค่ะ คนคุยไม่ชัดเจน อันนี้พี่หมอจะไม่ได้เปิดเพิ่มให้นะ แบบปกติก็จะแบบคนโสด คนที่เข้ามาจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ไม่ได้เปิด เพราะว่าไพ่มันชัดมากว่าคนเก่ากลับมา แล้วก็เขากลับมาในเรื่องของผลประโยชน์นะคะ ก็คือไพ่มันชัดนะ พี่หมอก็จะไม่ได้เปิดอะไรเพิ่มอีก คนคุยไม่ชัดเจนค่ะ ได้ไพ่สี่เหรียญ ลิ้นพันกันเฉยเลย ได้ไพ่7ถ้วย และได้ไพ่1ไม้ พี่หมอต้องบอกว่า คนคุยไม่ชัดเจนในเดือนนี้จงระวังปัญหาความหึงหวงนะคะ มีเกณฑ์ทะเลาะกันค่อนข้างเยอะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนี่แหละจะหึงหวง พอยต์มันอยู่ตรงนี้อ่ะ มันมีทั้งพลังงานของคนที่หึงหวง แบบ มันเกิดเรื่องนั้นจริงๆถึงได้หึง และพลังงานของคนที่คิดไปเองไม่ได้เกิดขึ้นแต่หึงแล้ว ดังนั้นฟังคลิปพี่หมอก็อย่าเพิ่งไปหยุมหัวคนคุยนะคะ พี่หมอแนะนำว่าดูดวงส่วนตัวกับพี่หมอก่อนเนาะ เพราะว่านี่มันดวงโดยรวม บางครั้งมันก็ไม่เหมือนกันนะคะ แต่ละคนนะ แต่เดือนนี้ค่ะมีเกณฑ์ทะเลาะกันเรื่องความหึงหวงค่อนข้างเยอะ อาจต้องระวังให้ดีนะ พี่หมอจะเปิดไพ่ความรู้สึกเขากับเราให้เนาะ เราต้องมาเช็คกันหน่อย ความรู้สึกเขากับเรานะคะ เอาจริงๆต้องบอกว่า ค่อนข้างหยุมอยู่เนี่ย คือถ้าเปิดดูจากไพ่อะพี่หมอรู้สึกว่า 80% ได้เลย มันคือการหึงหวงแบบคิดไปเอง เพราะว่าอาจจะ 1 เขาแบบค่อนข้างบ้างาน ค่อนข้างไม่สนใจเรา ค่อนข้างไม่มีเวลาให้เรา และอาจจะค่อนข้างไม่ได้เจอกัน ไม่ได้คุยกัน แต่จริงๆไพ่ขึ้นมาเขาก็ยังมั่นคงเหมือนเดิมนะคะ คือมันไม่ได้มีแบบเรื่องมือที่3อะไรอย่างนี้เลยนะ ไพ่เขาอะไม่ได้ขึ้นแย่เลย ถ้าถามว่าเขารู้สึกยังไงกับเรา เขาก็ยังมั่นคงกับเราค่ะ แต่ว่าเขาอาจจะคิดว่าเราเป็นคนขี้บ่น หรือว่าเป็นคนงอนง่ายเกินไปหน่อย แบบนิดๆหน่อยๆก็งอนแล้ว หรือจะแบบเป็นคนหัวแข็งที่ไม่เข้าใจเขาอะ บางทีเขาอธิบายไปเราก็อาจจะแบบ อ้าวแล้วยังไงอะ อะไรอย่างเงี้ย ฉันไม่ได้อยากเข้าใจเธอ เธอต้องเข้าใจฉันอะไรประมาณนี้นะ สิ่งที่เขาคิดกับเรานะคะ ดังนั้นถ้าชาวราศีมังกรมีความแบบพยายาม เปลี่ยนหรือบังคับให้คนคุยต้องทำอะไร ก็เพลาๆหน่อยนะเดือนนี้ ฝั่งเราเนี่ยเห็นไหมแบบมันไม่ค่อยได้คุยอ่ะไม่ค่อยได้เจอ เรารู้สึกห่างเหิน เรารู้สึกว่าแบบอ้าวอีตานี่ยังไงซิแกจะคาถาหายตัวใส่ฉันหรออะไรแบบเนี้ยมันก็เลยมีความงอนๆน้อยใจกันค่ะใจนึงเราก็อยากให้เขาง้อแต่ใจนึงเราก็น้อยหน่อยน้อยแบบไม่อยากคุยเลยอะไรอย่างเงี้ย มาดูสรุปความสัมพันธ์หน่อยนะคะ ความสัมพันธ์ในเดือนนี้พี่หมอต้องบอกอย่างนี้ มันจะมี 10% เพราะว่า ต้องอ่านไพ่ก่อนสิได้ไพ่ The Sun ได้ไพ่เด็กถ้วย และได้ไพ่ High Priestess พี่หมอรู้สึกว่า 10% 10% จริงๆที่คนคุยไม่ชัดเจนในเดือนนี้มีโอกาสได้คบกัน แต่มันไม่ได้คบกันด้วยแบบความเซอร์ไพรส์หรือว่าโรแมนติกแบบที่เราคาดหวังไว้ มันเหมือนเป็นการทะเลาะกัน แล้วก็แบบ คบกันไปเถอะอะไรเงี้ย จะได้ไม่ต้องทะเลาะกันอีก ดังนั้นถ้าเราอยากมีการคบกันที่ดูโรแมนติกดูหวาน อาจจะต้อง <laughs> ไม่โยนความคาดหวังให้คุณแฟนหรือคนคุย ต้องเป็นคนคุยเนาะ คนคุยในเดือนนี้นะคะ อาจจะต้องปล่อยให้มันสบายๆไปเรื่อยๆ ถามว่าเขาอยากคบไหมเขาอยากแหละ แต่ว่าเขาแค่ยังรู้สึกว่า ให้มันมั่นคงมากกว่านี้ก่อน ให้มันเป็นการที่แบบทั้งสองคนมีความ stable มีความมั่นคง มีความเข้าใจกันในความสัมพันธ์ แล้วเราค่อยคบกัน ไม่ใช่ว่าโดนบังคับให้คบกัน อันนี้คือสิ่งที่เขาคิดนะ ส่วนอีก 90% ความสัมพันธ์ก็จะยังเป็นคนคุยต่อค่ะ แต่ว่ามันก็จะมีความเป็นคลื่นใต้น้ำใส่กัน มันอาจจะแบบเธอทำได้ ฉันก็ทำได้สิ ทำใส่กันไป ทำใส่กันมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งจริงๆพี่หมอมันไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่นะ มันการทำประชดกันบางครั้งมันอาจจะไม่ได้ทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นนะคะ เราก็ต้องพูดกันตามเนื้อผ้าเนาะ แต่พี่หมอเข้าใจแหละว่าแบบเวลาเรามีความรักเราก็ใช้อารมณ์นำ ซึ่ง ถ้ามันเพลาได้ก็เพลาลงแล้วกันนะคะ ต่อไปค่ะ ความสัมพันธ์ของคนมีคู่ คนมีคู่ คนมีคู่ คนมีคู่เป็นยังไงบ้างคะ ได้ไพ่ The Star ไพ่ดีเนี่ย ได้ไพ่สองไม้ค่ะ แล้วก็ได้ไพ่ The Chariot คนมีคู่อ่ะดีมากเลยอ่ะ คือแบบความสัมพันธ์นี้ดีค่ะ มีเกณฑ์ที่จะได้พากันเดินทางไปท่องเที่ยว หรือบางคนกลับไปเยี่ยมบ้านเยี่ยมครอบครัว เดือนนี้เดินทางเที่ยวด้วยกันค่อนข้างบ่อย ถามว่าดีไหม จริงๆไพ่ก็ไม่ได้ขึ้นว่าแย่ คือไปมันก็มีโอกาสที่จะสานสัมพันธ์ชีวิตคู่ให้ดีขึ้น หรือบางคนทะเลาะกันแล้วไปเที่ยวกันก็ปรับความเข้าใจกันค่ะ เดือนนี้เป็นเดือนที่ดี ความสัมพันธ์ดูค่อนข้างน่ารัก เป็นไปได้เรื่อยๆนะคะ ถามว่าจะทะเลาะกันไหม พี่หมอว่าในคู่รักอ่ะมันก็คงมีทะเลาะกันบ้าง ขิงกะลาขาก็แรงอะไรอย่างเงี้ย แต่สำหรับชาวมังกรเดือนนี้ต้องบอกว่าเป็นการทะเลาะแบบปลงๆนะ คืออาจจะยกตัวอย่าง มันจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะค่ะ ที่ค่อนข้างชิล ชิลในที่นี้คืออะไร ชิลในที่นี้คือชิลในเรื่องที่อีกฝ่ายคิดมาก เช่น นาย A ทะเลาะกับนาง B นาย A อาจจะบอกว่านาย A ที่เป็นชาวมังกรสมมุติ อาจจะบอกว่าแบบนาง B ทำไมเธอถึงไม่นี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 ่ทำไมถึงไม่เปลี่ยนแปลงนี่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 ทำไมถึงไม่ปรับนี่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 นาง B ก็จะเป็นเหมือน ก็ไม่ได้ใส่ใจไง ก็ชิล ก็เราก็แคร์เธอนะ แต่ว่าแบบเราไม่ได้มานั่งใส่ใจ detail อะไรขนาดนั้น มันก็อาจจะมีการนอยๆ หรือว่าพูดจาไม่เข้าหูกันบ้าง แต่ว่าพี่หมอรู้สึกว่ามันจะเคลียร์กันได้ มาดูความรู้สึกเขากับเราหน่อยนะ ความรู้สึกของเขากับเรา เขากับเราเป็นยังไงคะ ความรู้สึกของเขานะ เฮ้ย เอาจริงๆ ไพ่คู่รักคือดีอะ การแบบ อันเนี้ย ความรู้สึกของเขานะ ได้ไพ่เด็กถ้วย ได้ไพ่สามเหรียญ แล้วก็ได้ไพ่หนึ่งดาบ ที่พี่หมอต้องพูดชื่อไพ่ย้ำ เพราะว่า มันมีประเด็น คือจริงๆอะ ถ้าฝั่งเขาอะ เขาอะรักเรานะ แต่ว่าด้วยตัวเขาเองอาจจะสังคมเยอะค่ะ เพื่อนเยอะ การงานเยอะ หรือว่าเป็นคนมี connection ค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีคนที่อยากจะหาผลประโยชน์จากเขาค่อนข้างเยอะ ดังนั้น ตัวเขาเองอะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่วุ่นวายหน่อยค่ะ วุ่นวายเรื่องการเงิน เรื่องสังคมอะไรอย่างเงี้ย เราอาจจะต้องเข้าใจเขานิดนึงนะคะ ถ้าแบบบางเรื่องบางคนที่ทักมา มันอาจจะทำให้เราหงุดหงิด แบบ อะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องระวังนิดนึงค่ะ แต่เขาก็ยังมีความเป็นแฟนที่น่ารักนะ เด็กถ้วยขึ้นมาเขาก็ยังแบบ ยังน่ารัก ยังแบบคิมิโนโตะก็ยังอ้อน ยังแบบมาขอคืนดีเราเหมือนเดิมนะ ถ้าเรางอน ฝั่งเราค่ะ จริงๆพี่หมอต้องบอกว่า เราอะรู้สึกว่าเราถือไพ่เหนือกว่าเขา คือไม่แน่ใจว่าก่อนหน้านี้อะ คุณแฟนไปทำอะไรมาหรือเปล่า แต่ว่าดูจากไพ่พี่หมอรู้สึกว่าเราจะถือไพ่เหนือกว่าในความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ เพราะว่า ดูจากไพ่แล้วเราดูไม่ค่อยซีเรียส ดูรู้สึกว่า เราแบบ ยังไงดีอะเหมือนกับว่า ถ้าความสัมพันธ์นี้จะจบยังไงก็ช่างเขาก็จะง้อเรา มันจะมีความแบบ มันก็ไม่ได้ซีเรียสก็ปล่อยให้มันเป็นไป แต่ฉันก็รู้ว่ายังไงเธอก็ต้องการฉันแน่นอนอะไรแบบนี้มันก็จะมีความแบบหลงตัวเองนิดๆแต่พี่หมอรู้สึกว่ามันก็เป็นอย่างนั้นนะถ้าดูจากในไพ่เพราะว่าเขาก็ดูมีความอยากที่จะคีปเราไว้ในชีวิตค่อนข้างเยอะนะ มาดูในเรื่องของ เราต้องมีสรุปความสัมพันธ์ใช่ไหมแล้วเหมือนพี่หมอเพิ่งนึกออกว่าพี่หมอลืมเปิดไพ่โชคลาภให้เธอใช่ไหมชาวราศีมังกรเดี๋ยวเปิดให้นะคะ ฉันไม่ได้ดู <laughs> ฉันไม่ได้ทำคลิปราศีแต่ละเดือนมานานมากฉันก็ลืม สรุปสถานะความสัมพันธ์นะ ไพ่เหมือนจะดีแต่ทำไมมันดูแปลกๆวะคือเอาจริงๆสถานะความสัมพันธ์อะถ้าดูจากไพ่ดูแอบแย่แต่พี่หมอรู้สึกว่ามันจะเป็นเคสอย่างนี้ดีกว่า คือถ้าเราไม่ปลงอย่างที่พี่หมอพูดไปตอนแรกว่าเขาก็จะมีเรื่องบางอย่างที่เขาแบบ อาจจะไม่ปรับตัวหรืออาจจะไม่ใส่ใจหรือจะปล่อยจอยแล้วเรารู้สึกว่าเขาแม่งปรับเรื่องนี้ให้กูไม่ได้สักทีอะไรแบบเนี้ยพี่หมอรู้สึกว่าถ้าเราโฟกัสกับเรื่องนี้นะเราจะเครียดเนี่ยมันจะมีความเครียดและหยุมหัวกันแต่ถ้าเราปล่อยจอยได้นะคะความสัมพันธ์นี้มันดีนะมันก็จะแบบสบายใจคบกันไปเรื่อยๆเหมือนที่เขาบอกว่าบางครั้งอะค่ะความรักอะ มันอาจจะต้องให้อภัยกันแล้วก็มันอาจจะต้องเป็นการยอมรับว่าอีกฝ่ายบางเรื่องเขาก็คงปรับให้เราไม่ได้จริงๆเราก็ต้องเข้าใจเนาะเพราะบางเรื่องเราก็อาจจะปรับให้เขาไม่ได้เช่นเดียวกันอะไรแบบนี้นะคะ มาดูเรื่องโชคลาภพี่หมอข้ามไปใช่ไหม โชคลาภนะคะไหนดูซิ ว้าวโชคลาภค่ะได้ไพ่ ราชาเหรียญไพ่ดีอะเนี่ย แล้วก็ได้ไพ่ The Chariot นะได้ไพ่ The Star อย่างที่พี่หมอบอกค่ะว่าบางคนอาจจะมีเกณฑ์ได้เดินทางเนาะแบบอย่างคนที่เป็นแฟนกันก็อาจจะต้องเดินทางใช่ไหมไพ่เดินทางขึ้น ดังนั้นชาวราศีมังกรค่ะโชคลาภในเดือนนี้มาจากการเดินทาง ดูเลขที่เกี่ยวกับรถเกี่ยวกับการเดินทาง และถ้าการเดินทางนั้นเป็นเดินทางไปในสถานที่ที่ใกล้น้ำหรือมีน้ำนะคะหรือเป็นสถานที่ที่เกี่ยวกับการบำบัดเยียวยา ดูเลขแถวๆนั้นไว้ดีนะคะมีเกณฑ์ได้โชคแต่จริงๆพี่หมอเห็นพลังงานบางอย่างของชาวราศีมังกรมีความเป็นไปได้ค่ะว่าชาวราศีมังกรอาจจะเจอหนุ่มสายเปย์แฟนสายเปย์หรือเปล่าเพราะมีเกณฑ์ว่าถึงไม่ได้โชคแต่ชีวิตก็ไม่ลำบากเพราะมีคนคอยเปย์คอยช่วยเหลือ โอ้ คอยอิจฉาได้ไหมเนี่ย เอาละค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ ดวงทั้งเดือนของชาวราศีมังกรเนาะเดี๋ยวพี่หมอจะเปิดไพ่ให้กำลังใจนะคะกิมมิคของเรา มันจะเป็นการให้กำลังใจหรือเป็นคำแนะนำก็ได้นะ ชาวราศีมังกรค่ะได้ไพ่สร้างสรรค์ ชีวิตของเธอเป็นเหมือนกับผืนผ้าใบ จิตใจเป็นเหมือนกับพู่กัน ความคิดเป็นดังสีสันที่เธอปาดป้าย แต่งแต้มให้แต่ละวันมีความงดงาม เธออยู่ในโลกใบเก่าด้วยความรู้สึกว่าทุกวันนั้นใหม่เสมอ วันนี้ฉันจะจบความเบื่อหน่ายในชีวิต ด้วยการปรับเปลี่ยนวิธีคิดและมุมมองของฉันเอง เพราะความรู้สึกใหม่ไม่ได้เกิดขึ้นจากอะไรภายนอก แต่เป็นไปด้วยความคิดและความรู้สึกในใจของเราเอง พี่หมอว่ามันคือคำแนะนำนะ เพราะว่า อย่างที่บอกค่ะมีเกณฑ์ที่ หนึ่งเลย ชาวราศีมังกรก็จะมีความโลเล มีความตัดสินใจไม่ได้ มีความไม่เป็นตัวเองค่อนข้างเยอะ โดยเฉพาะความรักของคนที่เป็นคู่รักที่ มีความคาดหวังแหละ มีความอยากจะเปลี่ยน หรือมีความรู้สึกว่า อยากจะให้ใครสักคนปรับปรุงตัว การให้กำลังใจนะคะ ก็เลยบอกว่า ความรู้สึกใหม่เนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นจากอะไรภายนอก แต่เกิดขึ้นจากความคิดของเรานะคะ ก็คือบางทีเราอาจจะต้องปรับความคิด ลดความคาดหวัง หรือว่าเปลี่ยนมุมมองต่อสิ่งสิ่งนั้นลง มันอาจจะทำให้เรามีความสุขกับสิ่งสิ่งนั้นได้มากขึ้นนะคะ มาค่ะ ก่อนจากสายกินอย่างเราเนาะ มันจะพลาดไปได้ยังไงกับอาหารนำโชคใช่ไหม มาดูกันค่ะ ไหนดูซิมีอะไรกินบ้างอ่ะ โอ้ พี่หมอต้องบอกเลยนะว่า จงควบคุมน้ำหนักให้ดีนะคะ เพราะอาหารนำโชคเดือนนี้ก็แคลอรี่ค่อนข้างเยอะ ได้แก่แซนด์วิชนั่นเองค่ะ แซนด์วิชนะ แต่จริงๆอ่ะ มันเน้นไปทางแซนด์วิชที่เป็นไส้แยมอ่ะ พวกแยมสตรอเบอรี่ แยมที่เป็นสีๆอะค่ะ ประมาณนี้นะ แล้วก็ต่อไปค่ะ โดนัท โดนัทนะคะ โดนัทที่แบบมีสีขาวเป็นองค์ประกอบ ลองไปหาดูนะ แล้วก็ ไอศครีมค่ะ ไอศครีมที่มีสีขาวเป็นองค์ประกอบหลักนะคะ พวกไอศครีมกะทิหรือไอศครีมนมสดอะไรแบบนี้ เท่าที่สังเกตของส่วนใหญ่จะเป็นสีขาวนะ แสดงว่าสีขาวจะเป็นสีนำโชคของชาวราศีมังกรในเดือนนี้ก็ได้นะคะ เอาละค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับดวงเดือนมกราคม ถ้าชอบอย่าลืมกดเคาะใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่หมอด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย